เผยเหตุผลทำไมหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าว วาวเตอร์ เลิกคบนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ สุนารีราชสีมา ทั้งที่ดูรักกันดี ทำเอาแฟนๆส่งกำลังใจให้รัวๆหลังจากเห็นโพสต์ของนักร้องลูกทุ่งสาวรุ่นใหญ่ สุนารีราชสีมา โพสต์โซเชียลหม่นหมองและพยายามให้กำลังใจตัวเองอยู่พักใหญ่ ก่อนเลิกลาหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าว วาวเตอร์ ก่อนหน้านี้ วาวเตอร์ เคยให้สัมภาษณ์ในรายการ Club Friday Show เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เผยเหตุผลที่เลือกคบกับสุนารี ระบุว่าเจอสุนารีครั้งแรกก็เห็นบางอย่างในดวงตา ดูเป็นคนดีมาก อยากรู้จักตอนนั้นตนอายุ ยี่สิบสี่ ส่วนสุนารีโกหกอายุไปให้มากไปอีก ตอนนั้น สี่สิบหก ก็บอกไป ห้าสิบ จากนั้นสกายคุยกันตลอดวาวเตอร์ไม่รู้สึกเป็นปัญหาทั้งการเป็นนักร้องสุนารีอายุมากกว่า หรือมีลูกสองและครอบครัวก็ยอมรับด้วยแค่ต้องการอยู่กับสุนารีแค่นั้น ทั้งนี้สุนารีเคยเล่าอีกว่า ลูกก็รู้ตั้งแต่เป็นเพื่อนสกายคุยวันที่ขอเป็นแฟนลูกได้ยินหมด เขายินดีกับความสุขแม่แม้วัยจะต่างกัน ยี่สิบเอ็ด ปีต่างภาษาอีกแต่ก็ไม่มีปัญหา เป็นโชคชะตาที่ให้มาเจอวาวเตอร์ ตอนนั้นคิดว่าอยู่กันไม่ได้ไม่เป็นไร